พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.3 คณิตศาสตร์ เล่ม 1
มาดูโจทย์ปัญหาเศษส่วนกันนะครับ วันแรก หอยทากคลานได้เศษ5ส่วน10 เมตร วันที่2คลานได้เศษ3ส่วน10 เมตร รวม2วันหอยทากคลานได้เท่าไร มาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนนะครับ 1. โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับระยะทางที่หอยทากคลานได้ 2. วันแรกหอยทากคลานได้เท่าไร หอยทากคลานได้เศษ5ส่วน10 เมตร 3. วันที่2คลานได้เท่าไร วันที่2คลานได้เศษ3ส่วน10 เมตร 4. โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม รวม2วันหอยทากคลานได้เท่าไร วางแผนนะครับ วันแรกคลานได้เศษ5ส่วน10 เมตร วันที่2คลานได้เศษ3ส่วน10 เมตร ใช้วิธีบวกในการหาคำตอบนะครับ ลงมือทำ ประโยคสัญลักษณ์ เศษ5ส่วน10 บวกเศษ3ส่วน10 เท่ากับเท่าไร วันแรกหอยทากคลานได้เศษ5ส่วน10 เมตร วันที่2คลานได้เศษ3ส่วน10 เมตร รวม2วันหอยทากคลานได้เศษ5ส่วน10 บวกเศษ3ส่วน10 เท่ากับ ตัวเศษบวกกันนะครับ เศษ5บวกเศษ3ส่วน10 เมตร จะได้เท่ากับเศษ8ส่วน10 เมตร ตอบ รวม2วัน หอยทากคลานได้เศษ8ส่วน10 เมตร ตรวจสอบ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ วันแรก หอยทากคลานได้เศษ5ส่วน10 เมตร วันที่2คลานได้เพิ่มอีกเศษ3ส่วน10 เมตร ดังนั้นคำตอบเศษ8ส่วน10 เมตร สมเหตุสมผล เนื่องจากเศษ8ส่วน10 มากกว่าเศษ5ส่วน10 และเศษ8ส่วน10 มากกว่าเศษ3ส่วน10 นั่นเอง ตรวจคำตอบ รวม2วัน หอยทากคลานได้เศษ8ส่วน10 เมตร วันแรกคลานได้เศษ5ส่วน10 เมตร วันที่2คลานได้เศษ8ส่วน10 ลบเศษ5ส่วน10 เท่ากับเศษ3ส่วน10 เมตร ซึ่งตรงกับที่โจทย์กำหนด แสดงว่าคำตอบถูกต้องนะครับ อีกสักตัวอย่างนะครับ มาลีมีน้ำส้มเศษ7ส่วน8ของขวด ดื่มไปเศษ4ส่วน8ของขวด เหลือน้ำส้มเป็นเศษส่วนเท่าไรของขวด มาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนนะครับ 1. โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการดื่มน้ำส้ม 2. มาลีมีน้ำส้มอยู่เท่าไร มาลีมีน้ำส้มอยู่เศษ7ส่วน8ของขวด 3. ดื่มน้ำส้มไปเท่าไร ดื่มน้ำส้มไปเศษ4ส่วน8ของขวด 4. โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม เหลือน้ำส้มเป็นเศษส่วนเท่าไรของขวด วางแผน มีน้ำส้มเศษ7ส่วน8ของขวดนะครับ ดื่มไปเศษ4ส่วน8ของขวด เหลือเท่าไร ใช้วิธีลบในการหาคำตอบ ลงมือทำ ประโยคสัญลักษณ์เศษ7ส่วน8ลบเศษ4ส่วน8เท่ากับเท่าไร มาลีมีน้ำส้มเศษ7ส่วน8ของขวด ดื่มน้ำส้มไปเศษ4ส่วน8ของขวด เหลือน้ำส้ม เศษ7ส่วน8ลบเศษ4ส่วน8เท่ากับ ตัวเศษลบกันนะครับ เศษ7ลบเศษ4ส่วน8ของขวด จะได้เท่ากับเศษ3ส่วน8ของขวด ตอบ เหลือน้ำส้มเศษ3ส่วน8ของขวดนะครับ ตรวจสอบ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ มาลีมีน้ำส้มเกือบเต็มขวด คือเศษ7ส่วน8ของขวด ดื่มไปครึ่งขวดเท่ากับเศษ4ส่วน8ของขวด จึงเหลือน้ำส้มน้อยกว่าครึ่งขวด ดังนั้นคำตอบเศษ3ส่วน8ของขวดจึงสมเหตุสมผล ตรวจคำตอบ น้ำส้มที่เหลือรวมกับน้ำส้มที่ดื่มไปเท่ากับน้ำส้มที่มี ซึ่งเศษ3ส่วน8บวกเศษ4ส่วน8เท่ากับเศษ7ส่วน8ของขวด แสดงว่าคำตอบถูกต้องนั่นเอง